สวัสดีครับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอ่าหลังรัฐบาลประกาศผลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าเฮาก็มาล่อลุ้นกันยุคกุฏิปูหาเก้าซีครับมื้อนี้
ไปเร็วเลยเลขติดเลขวิ่ง
แล้วก็เฮาก็รู้กันไปแล้ว ทางแอดวิไลกับชบานะครับกะ สรุปไปไปเบื้องแล้วนะครับสำหรับคลิป สรุปของ งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับได้สรุปไปแล้วเอาล่มนะครับ ครับหลังจาก ที่รัฐบาลประกาศผลไปผู้กับคำนวณต่อเนื่องเลยนะครับงวดนี้เลข อ่าบอกว่าสิเป็นชุดบนชุดล่างนะครับของปูนะครับล่างเข่าตรงๆเลยเจ็ดเข่าแล้วก็บนศูนย์สามสามศูนย์นะครับ สรุปแล้วแนวทางของปูหาเก้าซีแตกบนล่างนะครับ แล้วก็ปูก็เลยว่าเอาได้มาแล้วบ่ต้องกลับ สิคำนวณให้เลยต่อเนื่องเลยก็คือชุดล่างนะครับ ปูว่าสิให้ชุดล่างไปเลย เอาขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่องและก็ทีมงานบว่าสิเป็นชบาพารวย กับวิไลให้โชคผู้ผาชาแนลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทีมงานเดียวกันนะครับทั้งสามช่องนะครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปกราบนมัสการปูหาเก้าซีพร้อมกับตัวเลขแนวทางขับตองวดกันเลย ชุดล่างอย่างเดียวครับมือนี้มาเอากันไปกราบนมัสการปูครับ
กรารนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับปู
เอาเจริญพร
ค่ะ มาติดตามแนวทางค่ะปู
เอาต่อเนื่องเลยเนาะปู
เอาตอหวดโหลด
ตอน
ไม่อยากนะปูว่า
อ่ะเลขออกเอาโหลดนะคะ FC เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวตัวอย่างให้เบิ่งก่อนให้ปูเขียน
ลงวันที่นำ
อ่ะลงวันที่นำ
อืมก็ต้อง
วันที่แบบนี้บ่ปู
เออ
ลงตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะเจ็ดเก้า FC สิว่าบ่เห็นเด้อันนี้เป็นชุดคาดบนนะคะแตกสามศูนย์เห็นบ่
ครับ
นะคะมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ
เขียนรัฐบาลเขียน
ครับเจ็ดเก้านะครับ
อาจจะ อ่ะให้ผู้เขียนให้ก้อนเลขติดเลขวิ่งก้อนปะนี่เดี๋ยวจะปาจังสีมา
ติด ติดล่าง
อ่ะ เดี๋ยวด้วยค่ะเด้อปรับมุมกล้องอีกก่อน
ติดล่าง สามตัว แต่ก็สิเน้นในตัวเดียว
เลขติดล่างเข้ากับมาอยู่นะปูเนาะ
มาเด้ มาได้เมื่อวานจับถือเกือบมันก็ย่าเก่าเด้แต่ว่าไป
มาเก้าเนาะแปดแปดเก้าหนึ่งมาเก้า
อืม เออแต่ว่าเก่า
ออกเจ็ดเก่าเนาะ
เลขวิ่งล่าง
ค่ะ หนึ่ง
ฟันหนึ่งเม็ด
ฮะ ตัวเดียวปะปู
ตัวเดียวไม่ต้องหลายตัว
ห่วย
ปานนั่นบ่ปู
มันจังบ่ลังเลคันมันอันมันลังเลคันเราเฮ็ดไปหลายคือ
โอ้
อืม
แต่มันผู้ใดก็สิจับเอาอยู่นี่เก่านั่นล่ะเลข
ค่ะ
หมายความว่าเลขเลขติดรางเฮาเก่ายั่งตัวนี้ปู
ยัง
โอ้หนึ่งกับหนึ่งกับยั่ง
ยัง
หายไปตั้งแปดงวดที่แล้วปูแปดเก้าหนึ่งนะครับ FC วันนี้ติดรางหนึ่งห้าเก้า
จับคู่ให้
ถ้าบ่มักที่ปู่จับคู่ให้ก็คือเอาไปอ่าหาเลขมาใส่เลขติดปู่แล้วก็ใส่เลขวิ่งปู่ได้เลยเด้อค่ะ
หาติดเอา
FC
เพราะว่าเลขเลขติดนี่บ่พลาดอยู่แล้ว
ค่ะ เอาไปจับคู่เอง หนึ่งห้า
ว่า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวรอให้ปู่เขียนแล้วจะให้ปู่อธิบายแล้วก็เปรียบเทียบเด้อค่ะเด้อความเป็นไปมาเลขจั่งใดเนาะ ตอนนี้ให้ปู่เขียนก่อนนะคะ
สี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด
วินหัว ปวดหัว
ถ้าหามามันจะเป็น
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ ป๊าดเนี่ย FC ฉบับพันเลยลืมลงหวยลาวให้ FC อยู่เดี๋ยวถ่ายทำของปู่แล้วสิฟ้าวกลับไปเฮ็ดหวยลาวลงให้เด้อ
ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ด
โอ้ยสั่นอยู่
เอาเท่านี้ละพอแล้ว
เราบอกปู่
เจ็ดคู่อ่ะปู่
เจ็ดคู่
อืม
แล้วก็สิวงไว้ให้โลดเพราะว่ามันนั่น
เอ้า
พออันยามผู้ไปซื้อก็สิง่ายนะครับมันเข้ามันกัน
วง
โอ้อดีตปู่ก็วงแต่ตอ
มันนี่
วงแต่
วงไว้แต่
งวดพู้นเนาะ
ตองวด
ตรงวด
ปู่เนาะ
นี่ก็ได้
มันจั่งอันนั้นนะ
ปู่ก็วงสี่คู่ซั่นตัว
ก็สิวง
เจ็ดเก้า หกเก้านี่ อืม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้าวงไปแล้ว
หนึ่งสี่ ลงสามคู่ ห้าเจ็ด ห้าหกหนึ่งกลับกันเนาะบาดนี้ มันต้องเป็น สามคู่นี่แหละ
อืมสรุปแล้วเน้นติดหนึ่งเลย
เน้นติดหนึ่งเลย
ติดหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันเด่นเด่นทั้งสองตัวนั่นนะแต่คันว่ามันจะเป็นห้าเจ็ดจังซี่
เพราะว่า
คันหนึ่งบ่มา
อืมถ้าหนึ่งบ่มาสิเป็นห้าเจ็ด
เลขมันสิเหลือแค่ หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ที่นี่นี่
อื
แต่เลขเก่ามัน
ม
อ๋อ
ออกแล้วผู้บ่จะจับให้ผู้มักก็จับไปในที่เลขวิ่งที่ใส่นี่นะ
อืมอืม
จับใส่เลขซุมนี่ล่ะที่ติดนี่นะ
นี่นี่นี่คือเหตุผลของปู่
เออที่จับให้
เพราะว่าเก่ามันมาแล้วปู่ว่าบ่มาเลยบ่จับใส่แต่ว่ามา
บ่จับใส่แต่ว่าวิ่งมันก็เลขมันเด่น
สูตรบ่ง่ายคือสูตรมันมาอยู่บ่ปู่
อยู่นะ อ่า
เลขติดก็เด่นหนึ่งเลย
มา แต่บ่จับเก้าให้ซื่อ
อืมหรือ FC มาก็จับได้เนาะแม่นบ่ปู่
จับได้ให้เป็นสิบเก้าจังซี้มันก็บ่บ่งามปานใดนะเพราะมันออกดูโพดนะ
ค่ะ
ก็ได้จับเอาซุมมันบ่ทันได้ออกมาเลขมันจะเด่นห้าเจ็ดหนึ่งเด่นอยู่สามตัว
อื
ห้าเจ็
ม
อืมมันจะเด่นอยู่นี่ห้าเจ็ดหนึ่ง
ดหนึ่ง อ่ามา
เด่นล่าง
หามาใส่ได้ก็ได้ถ้าบ่มัก
แต่เลขมันในมันส้นตัวนี้มันส้นหนึ่งตัวเดียวนี่นี่มันส้นตัวมันส้น
อ๋อ
ก็ได้จับเน้นใส่หนึ่ง
สูตรเลขเด่นมาชนกับสูตรเลขติด
อ่านั่นแหละปัญหามัน
ค่ะ เดี๋ยวกลับก่อนปู
ลงวันที่
กลับหัว
ง่าย
เอามา เดี๋ยวหนูลงให้
เอาตัวนี้เขียนก็ได้มันจังมันคือบ่อน
เอา ปูเอาเอาฟ้านมาปู
เลยเขาที่ว่าเป็นลอกเลียนของเขา
อ่า
<laughs> ปูวันเมื่อนี้วันที่หนึ่งเด้อนะคะ ลงวันที่หนึ่งเด้อ
หลังรัฐบาลประกาศผลเลยนะครับ FC ลงวันที่หนึ่งนะครับ
เมื่อนี้จักโมงแล้วนี่หอดหาโมงไปทายทำอย่างนี้ยังบ่หอด
ห้าโมง ห้าโมงพอดี
อ่ะ เอฟซี
ห้าโมง
พิจารณาเบิ่งแนวทางของปู่ห้าเก้าสี่
สี่โมง
เดี๋ยวขออนุญาตเด้อนะคะเพราะว่าสิเทียบไปเก่าให้ FC เบิ่งนำ
หนึ่งตัวเดียว
ครับ ล่าง
ชุดล่าง
ลงสามคู่
ชุดล่างนะคะ
เพราะว่าเลขของผู้นี่ก็เคยบอกแล้วว่าคันแตกคือแตกคลิปแรกก็ส่วนมากมันทันได้ไปเอาสูตรทั้งอื่นมาตัดมาหยังอะนะมันมันทันได้เปลี่ยนใจน่ะนะ
ค่ะ
คือใจคนว่าได้เข
เออนั่นล่ะคือ
อ่าพูดได้ว่าตลอดนะครับ FC
คือจับโลดอะนะคันเพราะมันมีหลายสูตรนะเลขกูมันนี่แล้วเดี๋ยวนี้มันสูตรอันเอาสูตรซุมเขาลงให้นะสูตรซุมสูตรเด่น
ค่ะ อ่ะพิจารณาเบิ่งแตกเจ็ดเก่าด้วยค่ะเด้อนะคะ อันนี้ลงตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะอ่ะหลังเลขออกเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็ลงวันที่หนึ่งมีนาเลยนะคะ หลังรัฐบาลไทยประกาศผลเลยเด้อค่ะ FC เนาะติดตามกันค่ะ มักชอบเนาะค่ะ
เป็นแนวทางของปู่ห้าเก้าสี่นะครับ
อ่ะ ค่ะ
เข้าอีดอกมันเริ่มเข้ามันก็จะค่อยเข้าไป
อืม
เขาอยู่บ่ปู
เข้าเลขก็บ่ถือว่าหลายตัวดอกเลขที่จับให้เพราะว่าเลขเลขของปู่ลงไปเฮ็ดนำใดมันสิบ่ใครออกเป็นตัวกลับดอกนะ
งวดนี้หน่อยกว่าเก่าที่ปู่งวดที่ก่อนนี่งวดที่แล้วก็คือมีเก้าคู่
อืม มีเก่าคู
งวดนี้เจ็ดคู่
เพราะเอาเลข เอาแต่ซุมเลขเล่นมาผสมกันนะมายิงกันซื่อ
ค่ะ
คันเพื่อจะได้ครบร่างเพราะสุร่างมันครบร่างมันเข้าอยู่นะห้าตัวจังซี่
หาตัวล่างบ่ปู
อืมห้าตัวล่างผู้ที่ลงให้
เอาถ้าผู้ใดอยากได้ครบด้านล่างเดี๋ยวฉบับยังมาตามให้เด้อปูว่าสูตรครบล่างนะหาตัวมันเข้าอยู่นะคะห้าตัวล่างนะคะ มาสองตัว
แต่ว่าแห่งบ่ มึงได้ไปลงให้เพราะว่าสุดมันมันพลาดอะนะก็เลยบ่ลงบัดมา
อืม
มาเหมือนมันเข้านะหาตัวล่างเข้า
เขาเนาะปูเนาะ
อืม
อาติดตามกันต่อค่ะ แนวทางของปูหาเก้าสี่
ผู้ก็จับใส่อั่นครบล่างนั่นล่ะแต่ว่าคันผู้อั่นอยากได้ก็สิลงให้นะ
ค่ะปู
สิลงครบล่างให้จับเอาเอง
อ่า อันนี้สูตรเด่นนะคะ FC ที่ว่าเจ็ดมาแต่ไสนี่แหละค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งนะคะ เด่นล่างนะคะ เลขติดล่างคือหนึ่งห้าเก้าปูเด่นหนึ่งเลขวิ่งกับฟันหนึ่ง
ก็เลยมาประกบใส่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ครับเลขเด่น
ประกบ
สี่เดปูสี่กับศูนย์นี่เด
กับเลขติด
สี่ก็มีนะนี่ล่ะในสูตรนี่ล่ะ
อ๋อในสูตรหลายสูตรเห็นว่าเอาเอาตัวเด่นมันมาจับใส่กัน
อืม เอาตัวเด่นประทามลงมาตัวเด่นมันก็สิมาซุ่มนี้จังซี่นะซุ่มมันจังซี่นะ
อ๋อตัวร่อง
ตัวรองตัวหยังสินะ
ค่ะ
คือมันเด่นอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าก็ตัดเก้าออกมันเด่นน้อยลง
ค่ะ
คันเก้ามากก็จะเป็นศูนย์เก้าสี่เก้าจังซี่นะห้าเก้าจังซี่นะมันก็มีเท่านั้นที่เลขที่ที่ให้จับมันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเฮ็ดให้ตัวนี้ไว้เจ็ดเก้าออกแล้วก็จะบ่ออกมาอีกที่มันมีแต่เก็ดกระเด็นมันสิมาสิสิบ่มาดอกจังซี่นะ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่า มันสิบ่มาดอกนะ
อ่ะพิจารณาดู
ครับ
มันสิมาพี่ล่ะ
แนวทาง นะคะ
อ่าสุดท้ายนี้
อ่ะ งวดวันที่สิบหกมีนาเด้อค่ะ เด้อเบิ่งดีๆนะคะ
ครับเบิ่งภาษาคลิปให้ดีนะครับ
อ่ะ เบิ่งดีๆ นะคะ
ซ้ำนั่นล่ะ
ค่ะ
เออไม่ที่เบาบน
ไม่ยังสิมาเอาบุญยังสิมาเอาเลขครบล่างให้เพิ่นดอกปูถ้าเพิ่นคอมเมนต์ขอเนาะเพราะว่าชุดบนก็แตกอยู่ค่ะ FC นะคะ
ครับ
สามศูนย์นะคะสามศูนย์ก็ได้อยู่นะคะเนาะ
มีดบางนะครับ
ค่ะ FC นะคะ พิจารณาดูฟันเน้นตองหัวเลยสามคูหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะคะอ่ะได้เฮกันเนาะค่ะโศกมันกันไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะผู้ใดติดตามแนวทางของปูหาเกาซีค่ะได้เฮได้มานกันนะคะอาจจะไหนกะไว้เจอกันนะคะเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของปูในคลิปหน้าอาจจะมาตามเลขบนให้นะคะ ให้ปูเฮ็ดแล้วก่อนหรือว่าจะมาตามเป็นชุดอ่ามาครบล่างให้นะคะเนาะ
มันครบล่างนี่อยู่มันท่านลงให้
รอติดตามกันเพราะว่าค่ะเพราะว่ามาครบล่างของปูหาตูมันก็เขาอยู่นะคะ
ครับ
มาสองตัวอยู่เนาะเดี๋ยวมาติดตามให้แล้วก็อาสุดท้ายนี้กราบขอบคุญขอบคุณ FC แฟนคลับทางช่องนะคะพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะที่ติดตามกับทีมงานเฮานะคะอ่าช่องคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะชบาพารวยนะคะ ผู้ผาชาแนลนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจให้ชบานำเด้อค่ะชบาพารวยแฟนเพจนะคะ ใส่หมวกสีเหลืองๆเนาะ
ครับ
FC นะคะภาพปกก็สิเป็นใส่เสื้อสีแดงนะคะ เพราะว่าชบาเพิ่งเฮ็ดเพจขึ้นมาใหม่อ่าป้องกันมิจฉาชีพหลายแห้งนะคะเนาะ
ครับ
อ่าเอาเพจอ่าซื้อฉบานี่ไปตั้งเพจปลอมแน่นี่เนี่ยหลายอย่างนะคะฉบาก็เลยสิเฮ็ดเพจขึ้นมานะคะอ่าให้ทุกคนไปติดตามนำเพราะว่าทางเพจก็ลงแนวทางให้คือเก่านะคะ เหมือนกันเลยกับรัฐบาลไทยนะคะ แต่ว่าทางเพจเฮาจะลงเป็นคลิปเดียวคลิปสั้นนะคะอาจจับใจความได้ตัวเลขแนวทางง่ายนะคะฝากไปกดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อนะคะอ่ะนะคะ สุดท้ายนี้ขอกราบลานะคะ FC แฟนคลับทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณปูหลายๆ
ครับ
นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC นะคะ
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะคอมเมนต์มาให้กำลังใจปู่แหน่เด้อ
แฟนคลับทางช่อง ค่ะสาธุค่ะ
สาธุครับปู่
สิได้น้อยๆ